เขาเห็นตั้งแต่เรานั่งบนหลังคา
สวัสดีครับ ผมน้องไอซ์
แล้วเมียเขาขึ้นไปบนหลังคามึงเห็นยัง
มาพบกับรายการ The สวัสดีครับ ผมน้องไอซ์วันนี้มาพบกับรายการ The Boys Speed Magic ครับ
เป็นเขื่อนนะครับ ชื่อเขื่อนอะไรนะ เขื่อนอะไรวะ อะไรปราการชนเนี่ยครับขุนด่านปราการชน
แล้วไงต่อครับ แล้วไงต่อครับ
จะแต่ง story ก็แต่งไม่เป็น
อ่าเราก็ได้มา ขับโดย Suzuki Caribbean นะฮะ โดยคนขับอ่ามาจากหมีขาวนะฉายาเขา
มีขาวสัตหีบนะครับ
หมีขาวสัตหีบนะคนนี้นะฮะ ขาวเหี้ยตัวดำที่หายสัตว์
รถรถรถขาวไม่รถขาว
อ๋อรถขาวนะฮะ เรามาดูบรรยากาศกันนะ อ่าเรามาเจอผู้โชคดีนะตอนนี้เดี๋ยวบอยจะมาเล่นกลให้พี่คนนี้เขาดูนะฮะ อ่า
คนนี้เลยเหรอ
เอาคนนี้คนนี้คนนี้นะครับ
คนนี้เหรอ
ครับผม
เอ้ย นี่ใส่เสื้อเดอะบอยฮะ
นี่เดอะบอยนี่
อ้าว ไปหาจากไหนครับเนี่ย
มันได้รางวัล ตอบเลขถูก
อ๋อ คนนี้ที่ตอบเลขถูกใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
ตอบเลขอะไรวะ
หกสิบเจ็ด
อ่ะเดี๋ยวเดอะบอยจะโชว์กลสักหนึ่งกลนะฮะ ขวดกับขวดมินิเมตตรงนี้นะฮะ
เอาเอาจริงๆเลยดีกว่ามาพี่ชายเสื้อแดงพี่ครับ
อะไรพี่
ให้เกียรติโชว์โชว์เดี๋ยวพอดีจะโชว์คนให้พี่ดู
ไม่ถามไม่ถามเดอะบอยเลย
อ่า
เลยเอาเลย
<laughs> ว่าเตรียมกลมากมั้งหรือเปล่า
อ่าพี่รู้จัก The Boy Street Magic ใช่ไหมครับ
เออ
ไม่รู้จักครับ
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้รู้จักแล้วโอ
เออ
อ่ารู้จักแล้ว
เค
โอเคครับ
อันนี้รู้จักแล้วเออ
โอเคครับ เดี๋ยวคราวนี้
อ่าอ่าถ่ายถ่าย
พี่ครับ
ครับ
ผมฝากโทรศัพท์ไว้ก่อนครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ ผมจะให้พี่ พี่ พี่เคยซื้อหวยไหมครับ
เคย
ถูกบ่อยไหมครับ
ไม่ค่อยถูกครับ
ไม่ค่อยถูกเลยโอเค
ไม่เคยถูกดีอ่ะ
เอานี้กัน เดี๋ยวผมจะให้พี่นึกถึงเลขสามหลัก
อ่า
เลขอะไรก็ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ได้ยังครับ
ได้ละ
ไม่เอาดีกว่า ผมให้พี่เปลี่ยนใจใหม่
อ่า
ผมขอเป็นเลขสี่หลัก
เลขสี่หลัก
ศูนย์หนึ่งถึงเก้าเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ่าฮะ
เลขอะไรก็ได้ครับ
อ่าได้ละ
ได้ยังครับ
ได้ละ
เบอร์อะไรครับ
เบอร์ศูนย์ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์แปดห้า
อ่า
ในครั้นี้อ่ะพี่ปลดล็อกให้ผมหน่อย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมลืม เดี๋ยวผมจะให้พี่เข้าไปที่ Facebook ผม คือก่อนที่ผมจะมาเนี่ยประมาณ สองชั่วโมงที่แล้วผมได้โพสต์ที่ status ผม
อ่าฮะ
นะครับ แต่ผมจะไม่บอกว่าผมโพสต์อะไรไว้
อ่า
กดไปที่ Facebook ครับ
Facebook
แล้วพี่ช่วยอ่าน status แรกให้พี่ผู้หญิงฟังด้วยนะครับ
เซรั่มแรก อ๋อผมรู้ว่าคุณจะเลือกเลขศูนย์ศูนย์แปดห้า
พี่ดูเวลาครับ
อ่าสองชั่วโมงผ่านมาแล้ว เจ๋งว่ะ
ผมรู้ว่าผมจะมาเจอพี่
อ่าฮะ
เชื่อไหมครับ
เชื่อ
<laughs> ไม่มีเชื่อด้วย <laughs> เพราะว่าพี่เขาไม่เป็นพิธีกรรายการเนี่ย
เอ้ยคุณเชื่องเชื่องไปไหมเนี่ย
<laughs>
โอเคครับเยี่ยมเจ๋ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าน้องเขายังไม่อึ้งครับ น้องเขาหน้านิ่งมาก คราวนี้ผมทนไม่ไหวจริงๆครับเนี่ย เดี๋ยวคราวนี้พี่ขอกระดาษได้ไหม อ่าโอเค ดูดีนะ น้องบัวเป็นไรเนี่ยทำไมต้องถอนหายใจด้วย ดูดีดูดี
สองทาง
ดูดีนะครับ เป็นไง
มันดูด
น้องบัวจะให้พี่กินไอติมฟรีหรือยัง
อีกรอบ
โอ้โห